สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ Ann-Wigs นะคะมีสินค้าตัวใหม่นะคะ มาแนะนำนะคะ เป็นตัวใหม่เลยนะคะ เป็นแผ่นเสริมบางของผู้หญิงนะอ่าตัวนี้นะคะจะเหมาะกับใครจะเหมาะกับท่านที่ต้องการปิดรอยแสกนะคะ มาแล้วค่ะ ตัวเรียวยาวแบบนี้นะคะ แบบงานเดิมงานเมื่อสองปีที่แล้วแล้วกันนะคะ นับตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะ ซึ่งงานชนิดนี้นะคะ ยอดฮิตมากๆนะคะ เพราะว่าติดเฉพาะรอยแสกด้านบนนะคะ ก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจได้มากทีเดียวนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาผมหงอกแล้วก็รอยแสกกว้างนะอ่าเดี๋ยวมาดูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานแบบซิลแล้วก็เป็นอ่าเป็นทอแผ่นซิลแบบ พี ยู ก็คือมันจะแข็งกว่าแผ่นผ้านิดนึงนะอ่าลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยตอนไดนะคะก็คือไดแบบว่าไม่ได้แบบ exact เป๊ะขีดแสกตรงไม่ใช่นะคะ เป่าเฉยๆนะคะ เป่าแล้วให้แบบทิศทางของผมนะคะโคนผมอยากไปตรงไหนก็ไปเลยนะคะ มีคนให้กำลังใจนะคะ <laughs> อยู่ข้างล่างอ่านี่งานเป็นแบบนี้ขนาดของแผ่นงานนะคะ ด้านนี้นะคะหกเซนค่ะ แล้วก็ลึกเข้าไปสิบสามเซนค่ะ เวลาติดนะคะ จะชิดอยู่ตรงขวัญตรงนี้พอดีเลยนะคะ แล้วก็เนื้อผมก็ตกลงไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าใส่แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะกิ๊บจากโรงงานก็มีสองตัวแบบนี้นะคะ หรือว่าจะสั่งติดด้านข้างเพิ่มก็ได้นะคะ แต่จริงๆไม่จำเป็นเลยนะคะอ่ะติดก็อย่างนี้นะคะ วิธีติดนะคะ ไล่กิ๊บนะคะ ขนานกับหน้าผากเข้าไปนะคะ แล้วก็พอให้มันชิดโคนผมที่สุดนะคะ พอถึงจุดที่เราต้องการติดแล้วนะคะ ให้กดกิ๊บนะคะ เสร็จแล้วก็ด้านหลังนะ สีผมนะคะจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของเส้นผมไม่เคยผ่านการทำเคมีนะคะ จะเป็นผมผสมระหว่างผมสีดำกับสีน้ำตาลนะ ก็มันจะไม่ได้ดำสนิทนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากให้ผมดำสนิทนะคะ ก็เอ่อติดก็นำก็แจ้งแล้วกันค่ะ <laughs> จะได้ยอมให้ได้ อ่านี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่มาดูใกล้ๆนี่เป็นแบบนี้ รอยแสกจะไม่ทำเป็นฟิกนะ ตอนที่ตอนที่ไดมา จะขยับออกมานิดนึงก็ได้นะคะ อ่า ให้ติด เวลาติดนะคะ ก็ติดให้อ่าชิดแล้วก็ขนานกับเส้นผมเอ่อเส้นผมโคนผมมากที่สุดนะคะ ก็ให้อยู่ประมาณแบบปลายผมเรานะคะ ลายผมที่พอดีหน้าตรงหน้าผากที่เราอยากให้เหม่งนะคะ เหม่งแค่ไหนเราก็ติดสูงระดับนั้นได้นะคะ แต่ว่าต้องมีโคนผมนะ ต้องมีโคนผม อืมเราจะทำให้แสกฟิกก็ได้นะคะ แสกทำให้แบบว่าตรงเป็นเส้นตรงแสกจริงๆก็ได้ ผมก็สามารถตัดหน้าม้าได้นะคะ ถ้าใครอยากตัดหน้าม้าก็สั่งตัดได้เลยค่ะ ความยาวของผมรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ สามสิบ นะคะ ถึง สามสิบสาม เซนนะคะ ก็คือมีปลายผมเนี่ยก็นับไป สามสิบสาม นะคะ สามสาม สามห้า นะคะ แต่จริงๆถ้าไม่นับปลายจะอยู่ที่ สามสิบ เซนค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาพิเศษมากๆเพียง สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ ที่ Line แอด Ann-Wigs ค่ะ หรือว่าอยากมาดูสินค้าจริงที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านอยู่ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ทับสาม ค่ะ ขอให้นัดคิวแม่ค้าก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เปิดรับนะคะ รอบวันธรรมดาวันจันทร์เออวันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันหยุดนะคะ วันจันทร์ขอเคลียร์งานนะคะ เพราะเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะทำงานเต็มวันแล้วก็จะเคลียร์งานไม่ทันนะคะ เพราะว่าวันจันทร์ต้องมีส่งนะคะ ส่งเอ่อ ส่งสินค้าออนไลน์นะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยรับงานเต็มเลย ก็วัน
เหมือนเธอนั้นช่วยชวนเอาใจ
อังคารพุธพฤหัสนะคะ วันละสองรอบนะคะ
เป็น
สิบโมงกับเที่ยงนะคะ ตอนบ่ายก็เคลียร์งานนะคะแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
เสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ
ก็อันนี้รับเลยวันละสี่รอบค่ะ
ถูกใจหนู
เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ลองเช็คดูนะคะเผื่อมีสี่รอบอาจจะได้ห้ารอบเพราะว่าเอ่อไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็จะเน้นไปการเน้นในการรับลูกค้าหน้าร้านเป็นหลักนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ให้ จะไปกันไหมกับพี่
ลาทุกคนไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วนะคะ
ชนแก้วอีก
อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้เราด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อในลงโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาเป็นแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอก